จากท.มอเตอร์นะครับ ครับคลิปนี้จะพามาดูฝาคลัตช์นะครับผม ฝาคลัตช์เวฟร้อยสิบไอนะครับ ครับเดี๋ยวแกะดูก่อนครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ อ่า นี่ครับฝาคลัตช์นะครับผม เป็นฝาคลัตช์แต่งนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับที่ต้องการมีคลัตช์นะครับผม เพราะว่าเวฟร้อยสิบไอเราเดิมๆไม่มีคลัตช์นะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับช่องอ่าแกนคลัตช์นะครับผม แกนหูคลัตช์ ครับตัวนี้จะให้มาเสร็จสับเลยนะครับผมเป็นชุดเลยนะครับ คือแกะฝาตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ฝาตัวนี้แทนได้เลยนะครับผม ครับสวยครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้จะเป็นมือคลัตช์กับหูคลัตช์นะครับผม นี่มาเป็นเซตเป็นชุดเลยครับ เดี๋ยวแกะดูก่อนครับ อ่านี่ครับผม อ่าจะมาเป็น หูคลัตช์กับมือคลัตช์เลยนะครับ ครับตัวตั้งคลัตช์พร้อมใส่ นะครับผมครับแล้วก็จะมี อ่าตัวจับสายคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวจับหัวสายคลัตช์ นะครับผม อ่า เนี่ยครับผมมาเป็นชุดครับครับแกนคลัตช์กับหูคลัตช์นะครับผม ครับ อ่า ครับ ตัวนี้สายคลัตช์นะครับมาพร้อมหมดเลยนะครับพร้อมใส่เลยนะครับผม สำหรับรถเวฟร้อยสิบไอที่อยากมีคลัตช์นะครับรับรองนะครับแว้นซิ่งแน่นอนครับผมตัวนี้รถแรงขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ นี่ครับ อ่าครับ แกนหูคลัตช์ครับผม สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ จากท.มอเตอร์นะครับ